นิทานวาดรูป ต้นไม้ใหญ่กับงูสองตัว ณ ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ไม่ห่างจากชายป่าเท่าไหร่ มีต้นไม้ต้นใหญ่ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของงูหลามตัวใหญ่ตัวหนึ่ง วันหนึ่งเกิดเหตุพายุฝนตกครั้งใหญ่ น้ำป่าไหลหลาก ทำให้สัตว์ต่างๆพากันหนีออกจากป่า มีงูเหลือมตัวหนึ่ง ถูกน้ำพัดพามาติดที่ต้นไม้ใหญ่ น้องงูเหลือมจึงรีบเลื้อยหนีน้ำ ขึ้นไปอาศัยที่บนต้นไม้ต้นใหญ่นั้น เมื่อพายุสงบลง พี่งูหลามตัวใหญ่ก็ตกใจ ที่ได้พบกับน้องงูเหลือมตัวใหม่ มาอยู่ร่วมกันในต้นไม้ต้นใหญ่ พี่งูหลามไม่พอใจที่น้องงูเหลือมมาเบียดแย่งพื้นที่อาศัยบนต้นไม้ใหญ่ จึงพยายามขับไล่ให้น้องงูเหลือมออกไป แต่น้องงูเหลือมขอความเห็นใจ ขอให้พี่งูหลามตัวใหญ่ แบ่งที่ต้นไม้ใหญ่ให้น้องงูเหลือมได้พักอาศัยกันด้วยได้โปรดเถิด พี่งูหลามก็เห็นใจ แต่บอกกลับไปว่าต้นไม้ใหญ่พื้นที่อาศัยไม่พอที่จะอยู่ร่วมกันได้สองตัว น้องงูเหลือมต้องเข้าใจ โปรดเลื้อยออกไปในเช้าวันใหม่ด้วยเถิด พอเช้าวันใหม่ ลุงต้นไม้เกิดความเห็นใจ จึงขยายร่างให้น้องงูเหลือมได้อยู่พักอาศัย และลุงต้นไม้ก็ไม่อยากให้พี่งูหลามน้อยใจ จึงขยายร่างเพิ่มให้เท่าๆกัน พี่งูหลามกับน้องงูเหลือมมีความสุขใจ รักต้นไม้ใหญ่ ให้พี่งูหลามกับน้องงูเหลือมได้พักอาศัยอย่างมีความสุข ลุงต้นไม้ใหญ่ก็มีความสุขใจ ที่ได้เห็นพี่งูหลามกับน้องงูเหลือมมีความรัก ความสามัคคี และไม่แย่งที่อาศัยกัน จึงออกผลไม้สดใหม่ให้งูทั้งสองกินทุกๆวัน พี่งูหลามและน้องงูเหลือมและลุงต้นไม้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข